แล้วผมมีกรอบให้หนึ่งใบนะ พี่เอาไปใส่เอาเองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทองค์นี้
โอ้โห
ออกจากวัดสองพันครับลูกพี่
ไอ้เหี้ย ตอนซื้อไม่พูด
ออกจากวัดคุยอะไรของมึงอ่ะ
ไม่ใช่คุยกับลูก
เดี๋ยวกระทืบแม่งไงสัตว์
คุยกับหลานกูคุยกับหลานไม่ได้
ฟังนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทเป็นทีมจัมโบ้
เหี้ยขาย
ดูมือผมเด้
แจกมีแต่ตอรี่
พี่ดูมือผมเด้นะครับ ถ้าเป็นพระวัดสะพานสูงอะปิดตาลงรักเนี่ยต้องแบบนี้นะครับ ประกันพระแท้ให้ลูกพี่นะครับ ประกันพระแท้ให้ 1,200 บาท ใครอยากเป็นเจ้าของมีกรอบให้หนึ่งใบ ไม่ต้องไปซื้อที่วัดที่วัดไม่มีขาย
มีสร้อยไหมแถมสร้อยไหมแถมสร้อยด้วยไหม
อยู่ที่ผมไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาอาแถมสร้อยให้ไปอันหนึ่งเดี๋ยวแถมสร้อยให้ไปอันหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยบาท เดี๋ยวเอาแถมอันนี้ให้ไปด้วย อันนี้พ่อเปิ่นเอาไปแขวนด้วยกันแล้วกันเอาไป คู่นี้เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
พี่ไก่เอสซีรู้จักไก่สามวันสองคืนไหมครับ ตู้ติดกันไหมครับ
ไอ้สามวันสองคืนนั่นใช่ไหมน่าจะน่าจะติดติดหมีแล้วไปไหนตอนไหนแล้วมั้ง น่าจะไม่อยู่แล้วเหลือแต่ไก่คนเดียวและไอ้สามวันสองคืนนี้น่าจะไปแล้วไปไหนตอนไหนแล้วนะครับ
ใครวะ ใครวะ
ก็ต้องบอกใครอ่ะ อยากรู้ทุกเรื่องเลยแล้วเขาคุยอะไรกันนะ
อ่ะเล่าเล่าประวัติสามวันสองคืนหน่อย
ผู้ใหญ่อ่ะ
แต่แล้วประวัติสามวันสองคืนอ่ะ
โอ้ยาวนะ
เออก็อยากฟัง
เล่าประวัติสามวันเลยอ่ะไหนๆก็
สองวันยังเล่าไม่